สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำทะเลผัดฉ่าแซ่บๆกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาตำพริกแกงกันก่อนค่ะ พริกแกงนะคะ อย่างแรกนะคะก็เราก็จะใส่ พริกแดงจินดาค่ะลงไปค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระเทียมค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือหอมแดงค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเด็ดใบมะกรูดกันค่ะ พับครึ่งนะคะ แล้วก็ฉีกเอาแต่ใบค่ะ ก้านทิ้งไปค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ พริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงที่เราตำลงไปค่ะ พอเขาส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ พอกุ้งสุกได้ 50% นะคะ เราก็จะใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ ใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ พริกไทยค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่ กระชายลงไปนะคะ แล้วก็จะเป็น พริกไทยอ่อนค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ตัดหน่อยนะคะ มันเขายาวเกินไปค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือใบโหระพาค่ะ พอใส่ใบโหระพาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็ผัดให้ใบโหระพาเขาสลดนะคะ เราปิดเตาแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ ทะเลผัดฉ่านะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ